การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเคล็ดวิชาโคตรเกรียนสำหรับคนที่อยากอ่านเองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับณตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่ต้วนซานเหอได้คิดขึ้นมาว่าไม่น่าเชื่อว่ามันก็เป็นยอดฝีมือเหมือนกันแต่เดี๋ยวมันก็ต้องไปลงนรกแล้วจากนั้นจัวปู้ฟานก็ได้หลบการโจมตีของจัวปู้เฉิงทำให้ลีปู่เฉิงตกใจเป็นอย่างมากทันใดนั่นเองจัวปู้ฟานก็ได้ใช้วิชาฝ่ามือพุทธองค์ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลีปู้เฉิงได้พูดขึ้นมาว่าแย่แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ลีก็ได้โดนการโจมตีของจัวปู้ฟานไปอย่างจัง หลังจากที่ลีปู่เฉิงโดนการโจมตีของจัวปู้ฝานเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าปะเป็นไปได้ยังไงกันหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ปรมาจารย์เฉินกับศิษย์ในสำนักศิษย์ในสำนักก็ได้พากันพูดกันขึ้นมาว่าเขายังเป็นมนุษย์อยู่อีกงั้นเหรอแค่ฝ่ามือเดียวแทบจะปิดชีพได้เลยหลังจากนั้นจัวปู้ฝานก็ได้พูดขึ้นมาว่าชีวิตของฉันอาจจะไม่อยู่ชั่วนิรันดร์แต่ศิลปะต่อสู้โบราณจะคงอยู่ตลอดไป แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เจ้าสำนักหลี่กับจินเซอใจจินเซอใจได้พูดขึ้นมาว่าท่านอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับแล้วศิษย์อีกคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่าท่านเจ้าสำนักแต่ก็ไม่ได้มีใครพูดต่อจัวปู้ฝานได้พูดขึ้นมาว่าพวกแกทั้งหมดจงไสหัวออกไปซะถ้าขืนโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนละกันแล้วลูกศิษย์ของอาจารย์หลี่ก็ได้ตอบจัวปู้ฝานไปว่าไได้ครับน่ากลัวเป็นบ้าพวกเรารีบเผ่นกันเถอะฉันจะไม่มาที่นี่อีกเด็ดขาดจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ต้วนซานเหอได้คิดขึ้นมาว่ามันโหดขนาดนี้เลยงั้นเหรอเราไปดูถูกมันไม่เยอะเลยสิรีบหนีก่อนดีกว่าแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่จัวปู้ฝานที่กำลังมองต้วนซานเหอที่กำลังจะหนีจากนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าต้วนซานเหอหลังจากนั้นต้วนซานเหอก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากแล้วเขาก็ได้หันกลับมาพูดกับจัวปู้ฝานว่าครับนายท่านมีอะไรให้ผมรับใช้หรอครับจากนั้นจัวปู้ฝานก็ได้พูดขึ้นมาว่าแกตั้งใจจ้างคนไปกระชากกระเป๋าจือชินแล้วทำตัวเป็นพระเอกมาช่วยแกต้องการจะทำอะไร ต้วนซานเหอก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากแล้วเขาได้คิดขึ้นมาอีกว่ามันรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันหลังจากนั้นต้วนซานเหอก็ได้คุกเข่าลงต่อหน้าจัวปู้ฝานและได้พูดต่อขึ้นมาอีกว่าฉฉันสนใจในทรัพย์สินและร่างกายของเย่จือชินฉฉันมันสมควรตายแต่นายท่านได้โปรดเมตตาคิดซะว่าผมเป็นหมาข้างถนนตัวหนึ่งเท่านั้นก็พอจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เฉินมีนได้พูดขึ้นมาว่าศิษย์พี่ทำไมคุณถึงทำเรื่องชั่วช้าแบบนี้กับเพื่อนรักของหนูได้ลงคอล่ะคะแล้วปรมาจารย์เฉินก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าสารเลวยิ่งนักแกไม่ใช่ลูกศิษย์ของข้าอีกต่อไปแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ไอ้พวกตัวประกอบมันได้พูดกันขึ้นมาว่าแกไม่สมควรเป็นศิษย์พี่ของพวกเราอีกแล้วเป็นพวกใจหมาเสียจริงๆเสียแรงที่เคยเคารพนับถือจากนั้นจัวปูฝานก็ได้ทำการเตะไปที่แขนของต้วนซานเหอ ขะแขนฉัน แล้วจัวปู้ฟานก็ได้พูดกับต้วนซานเหอไปอีกว่า แบบนี้คือเมตตาที่สุดของฉันแล้ว แกรีบไสหัวออกไปจากจินโจซะ อย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก จากนั้นต้วนซานเหอก็ได้ตอบกลับมาว่า ได้ครับท่าน หลังจากนั้นเฉินมิงก็ได้มองมาที่จัวปู้ฝาน และเขาได้คิดขึ้นมาอีกว่า จือชินได้แต่งงานกับสามีที่ดีนี่นะ หลังจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปวันต่อมา คุณชายจัวเชิญตรวจสอบครับ นี่คือหยกที่คุณชายสั่งให้ผมไปหาครับ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่จัวปู้ฝานได้พูดขึ้นมาว่าไม่เลวและเขายังได้คิดต่ออีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าด่านกลสุดยอดพลังของฉันก็ใกล้จะถึงเวลาเริ่มแล้วสินะ หลังจากนั้นคุณอูก็ได้พูดขึ้นมาว่า แต่ว่านะครับคุณชายจัวหยกพวกนี้เองก็ราคาไม่เบาเลย ผมเองก็ต้องลงทุนไปมาก ไม่ทราบว่าท่านจะจุดๆๆจากนั้นจัวปู้ฟานก็ได้เอื้อมมือไปหยิบหยกแล้วได้พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องห่วง ผมไม่เอาของคุณไปฟรีๆหรอก หลังจากนั้นจัวปู้ฟานก็ได้ทำการสลัก แล้วเฉินหูก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันจ้าซะเหลือเกิน สว่างมาก หลังจากที่จัวปู้ฟานได้ทำการสลักหยกเสร็จสิ้นเขาก็ได้โยนหยกให้กับคุณอู่และยังได้พูดต่อขึ้นมาอีกว่าหยกยันอันนี้สามารถปกป้องผู้คนจากภัยอันตรายได้ คุณเอามันไปประมูลได้เลยนะครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่คุณอู่ได้พูดขึ้นมาว่า ขอบคุณครับคุณชายจัว แล้วจัวปู้ฟานก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าไม่มีอะไรแล้วถ้างั้นผมขอตัวไปฝึกก่อนละ ทันใดนั้นคุณอู่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อนครับ จัวปู้ฟานก็ได้หันกลับมาแล้วพูดขึ้นมาว่าหืมแล้วคุณอู่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ยังมีอีกเรื่องครับ ผมได้ยินมาว่าพี่ชายของหยางเหล่าป่าจะกลับมาแล้ว เขาบอกว่าจะกลับมาแก้แค้นท่าน เฉินหูก็ได้พูดต่อขึ้นมาอีกว่า คนคนนี้เคยเป็นลูกศิษย์ของสำนักหลงหู ว่ากันว่าเขาแข็งแกร่งจนได้รับความเคารพนับถือมากมาย จะประมาทไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่จัวปู้ฝานได้พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องห่วง ถ้าเขามาเพื่อแก้แค้น ฉันก็จะสนองให้เอง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่จัวปู้ฝานที่กำลังเดินอยู่คนเดียว ทันใดนั้นเขาก็ได้คิดขึ้นมาว่า ยกที่ให้นายทุนอู่ไปจะเริ่มประมูลในวันนี้ ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำละ มาดูสักหน่อยดีกว่า หลังจากที่จัวปู้ฝานได้เดินอยู่คนเดียวได้สักพักหนึ่งก็มีพนักงานได้พูดกันขึ้นมาว่า นั่นใครทำไมถึงมีขยะเข้ามาได้ล่ะ เขากล้าเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่จัวปู้ฝานได้คิดขึ้นมาว่า นายทุนอู๋บอกว่าเขาจองห้องรับรองเบอร์สามไว้ ให้เราไปหาเขาที่นั่น แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ขาผู้หญิงคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า จัวปู้ฝานนายมาทำอะไรที่นี่ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่สองผัวเมียที่โดนหักหน้าไม่เคยจำ แล้วปู้ฝานก็ได้คิดขึ้นมาอีกว่าทำไมชีวิตของฉันถึงต้องเจอพวกมันสองตัวตลอดเลยเนี่ย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่คุณชายหวังกับอีหัวม่วง อีหัวม่วงมันได้พูดขึ้นมาว่า ปู้ฝาน นายคงรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนใช่ไหม ของที่ขายกันเล่นๆที่นี่ ใช้เงินทั้งชีวิตของนายมาซื้อ ก็ยังซื้อไม่ได้เลยนะ แล้วไอ้คุณชายหวังก็ได้พูดต่อขึ้นมาอีกว่า หรือว่าแกมาทำงานพิเศษกัน ฉันก็สนิทกับผู้จัดการอยู่นะ ให้ฉันฝากแกเข้าทำงานเป็นคนล้างห้องให้เอาไหมล่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่จัวปู้ฝานเขาไม่ได้สนใจในคำพูดของคุณชายหวัง และเขายังได้พูดต่อขึ้นมาอีกว่าหลีกไป ไม่งั้นฉันจะสั่งสอนแกที่นี่แหละคำพูดของจัวปู้ฟานทำให้คุณชายหวังตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นอีหัวม่วงก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า จัวปู้ฝานอย่ามาทำตัวเป็นอันธพาลที่นี่นะ แต่คุณชายหวังก็ได้เข้ามาห้ามไว้เพราะมันกลัวโดนตีน แล้วมันก็ยังได้พูดต่อขึ้นมาอีกว่า ช่างเถอะอย่าไปให้ค่าคนจนเลย หลังจากนั้นภาพได้ตัดมาที่จัวปู้ฝานได้พูดขึ้นมาว่า พวกแกก็ยังฉลาดอยู่นี่ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่คุณชายหวังได้คิดขึ้นมาว่า จัวปู้ฝานตอนนี้แกเชิญได้ใจไปก่อนเถอะ ถ้าลูกพี่พร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ลูกพี่มึงโดนตบไปแล้วไอ้สัตว์ หลังจากนั้นคนที่อยู่ในงานประมูลก็ได้พูดกันขึ้นมาว่า ดูเหมือนว่าไฮไลท์ของงานนี้จะเป็นหยกยันที่ได้รับการสลักอาคม ลงอาคมงั้นเหรอ เรื่องจริงเหรอเนี่ย แต่จัวปู่ฝานก็ไม่ได้สนใจเขาก็ได้เดินหาห้องเบอร์สามอยู่ เขาได้คิดขึ้นมาว่าห้องเบอร์สามมันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่คุณอู่ได้พูดขึ้นมาว่า คุณชายจัว แล้วเขาก็ได้พูดต่อขึ้นมาอีกว่า การประมูลใกล้เริ่มแล้ว พวกเราไปที่ห้องรับรองกันก่อนเถอะครับ จัวปู่ฝานก็ได้พูดขึ้นมาว่า ได้คุณกูก็ยังพูดต่ออีกว่าเชิญทางนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ